สวัสดีค่ะ พบกับสาวหนองพอกคนไกลบ้านนะคะ วันนี้เสนอเมนู แกงเผ็ดบอนส้มฝรั่งใส่หัวไชเท้านะคะ วิธีการทำเลยนะคะ เทกะทิใส่ในหม้อค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ คนนะคะ เคี่ยวให้แตกมันนิดนึงนะคะ พริกแกงลงไปผัดนะคะ กับกะทิค่ะ คนไปเรื่อยค่ะ จนเริ่มกะทิแตกมันนะคะ จากนั้นนำไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปนะคะ นำเครื่องปรุงที่เตรียมไว้นะคะ ปรุงเลยค่ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ รสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ หรือว่าคอราบี้ลงไปค่ะ บาบาเบอร์ค่ะ ลงไปเลยนะคะ จากนั้นคนค่ะ ถ้าน้ำน้อยเกินไป ให้เราเติมน้ำลงไปนิดหนึ่งนะคะ ลงไปค่ะ หนึ่งแก้วนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ คนนะคะ ชิมรสชาติดูนะคะ ปกติเราจะใส่น้ำมะขามลงไปนิดหนึ่งนะคะ แต่รอบนี้เราไม่ได้ใส่ค่ะ เราใช้บาบาเบอร์แทนนะคะ เพราะว่ารสชาติจะออกเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ ใส่โหระพาลงไปค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเผ็ดใส่บอนส้มฝรั่งนะคะ ใส่ Kohlrabi หรือว่าหัวไชเท้านะคะ ใครชอบเผ็ดชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ ลองทำดูนะคะ อร่อย เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ลองชิมด้วยกันนะคะ ลองชิมกับสาวหนองพอกนะคะ